สวัสดีครับ พบกับช่อง NVz Channel ครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตท้ายของ Kriss Vector ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นท้ายรูปแบบโมเดล UBR นะครับ ซึ่งผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเนาะ อันนี้เราจะมาเปลี่ยนจากท้ายเดิมที่มันสามารถพับได้แบบ Kriss แบบนี้นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ มันจะต้องกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็สามารถพับให้มันสั้นลงได้แบบนี้นะครับ อ่าแล้วเราจะมาเปลี่ยนเป็น feeling ที่แบบใส่เหมือนกับว่า เอ็ม สี่ นะครับ ที่เปลี่ยนเป็นท้ายอื่นๆได้นะครับ แต่มันต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวใหม่นี้นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์วัสดุอัลลอยนะครับ ไม่แน่ใจว่าอลูมิเนียมหรือเปล่านะครับ แต่งานเนียนมากสวยมากนะครับ ก็ต้องซื้อชุดนี้มาแล้วก็ชุดนี้นะครับ ซึ่งมันจะสามารถประกอบกันตามอันนี้ได้นะครับ ตามล็อกตรงนี้ได้นะครับ สวมเข้าไปนะครับ แต่ว่ามันจะต้องใช้ตัวน็อตยาวตัวนี้นะครับ แบบนี้นะ เพื่อยึดนะครับ ให้มันแน่นนะครับ ระหว่างสองอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้งกันเลยนะครับ ว่าทำกันแบบไหนเนาะ แต่ชุดเนี้ยครับ ตอนที่เราซื้อมาครับ มันก็จะมีตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ แต่ผมลองใส่แล้วไม่ได้เนาะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยท้าย UBR รุ่นเนี้ยมันเป็นดีไซน์แบบนี้ไงนะครับ ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยที่คิดไว้นะครับ ก็คือต้องใส่แบบนี้นะครับ ตัวนี้เนาะท้ายของไฟฟ้า แต่พอผมจะใส่เข้าไปครับ มันเกลียวมันไปคนละทางแล้วกันนะครับ ตัวนี้เดาว่าหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แต่พอจะมาใส่ตัวเนี้ยครับ ไอ้นี่มันทวนเข็มนาฬิกาไง ก็อาจจะต้องหาอีกอันนึงมาใส่นะครับ เพื่อว่าถ้าเราติดตั้งตัวนี้แล้ว เราจะสามารถใส่ตัวท้ายปกติแบบนี้ได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ใครเล่นไฟฟ้ามาก่อนก็จะเข้าใจเนาะ อันนี้แต่เราไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ เราขอข้ามไปก่อนนะครับ มา เรามาประกอบกันตรงนี้กันก่อนนะครับ ถ้าใครชอบแบบผมนี่ ก็สามารถสั่งกับทางร้านได้นะครับ ผมไม่ได้ขายนะ แต่ผมรีวิวให้ดูนะ อันนี้ผมซื้อมานะครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับ ว่าผมซื้อจากที่ไหนเนาะ ก็บอกว่าซื้อมาจาก เอ่อ ก็บอกทางร้านว่าดูจากคลิป NVz Channel มาก็ได้ส่วนลดพิเศษนะครับ ยังไงลองเจรจาพูดคุยกันดูนะครับ มาวิธีการถอดนะครับ ตัวนี้เราจะต้องมีการถอดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่หมุดตรงนี้นะครับ อันดับแรก ผมเอาตัวล็อกออกมาก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้เนาะ เนี่ยนะครับ ที่มันล็อกอยู่กับตรงนี้นะครับกันหลุดนะครับ เอาออกมาแล้วแล้วก็สามารถกดได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงออกดึงสลักออกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วท้ายก็จะถอดออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ากดกดกดหน่อยก็ดีเนาะอ่านะครับ แบบนี้นะครับออกมาละ แล้ว เราจะใส่ตัวนี้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจะต้องมีตัวนี้นะครับ นี่ มันจะใส่แบบนี้นะครับ นี่ แต่สังเกตว่าถ้าเราใส่แบบนี้แล้วนะครับ แล้วเราใช้สลักตัวเนี้ยสวมสวมลงไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะล็อกติดอยู่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วอาจจะไม่สามารถ ง้างออกมาได้นะครับ เพราะอันเดิมของเขาอ่ะ มันจะต้องมีการนี่ครับ กด กดแบบนี้เนาะ อ่า ดังนั้นอันนี้ให้เข้าใจกันนะครับ พอใส่ท้าย เอ็ม สี่ ปุ๊บเนี่ย มันจะต้องติดอยู่ในแบบนี้ตลอดเนาะ อ่า โดยที่พับไม่ได้นะ เพราะต่อให้มันพับได้ครับ เราต้องหาอะแดปเตอร์ที่มันพับได้อีกแบบหนึ่งที่มันสามารถ ง้างออกมาอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า จุดที่มันจะต้องพับเนี่ย เนี่ย มันจะต้องติดตั้งแต่ตัวนี้ละนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับตัวนี้นะ ตัวนี้มันมีสเปซที่แบบนี่ครับ มันมีความห่างอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้เข้าใจกันนะ โอเค ถ้าใครอยากจะมาติดแบบนี้ก็คือมันต้อง stand อยู่อย่างนี้ ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ อธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจกันก่อน อ่ะ อันนี้เอาออกมา โอเค เราจะมาเริ่มวิธีการ ใส่กันเลยนะครับ เราต้องปลดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็รูดออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ ต้องใช้ ความ อ่อนโยนกับเขาหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ อันนี้นะครับ เปิดท้ายออกมา มันก็จะมีรูแบบนี้นะครับ ให้เรา เอาน็อต ตัวเนี้ยนะครับ สวมลงไปนะครับ สังเกต ตรงนี้อย่าอย่างงนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นวงกลมเต็มๆ เพราะว่าปกติแล้วเผื่อใครเอาสายไฟลอดนะครับ เพื่อจะใส่แบตเตอรี่อ่ะ ทางเนี้ย มันสายไฟมันจะวิ่งเอยลอดออกมาได้ไง เขาเลยดีไซน์ให้มันเป็นแบบนี้นะ เราก็สวมเข้าไปครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็เอามือคำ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 ดูนะครับ พอเราจับได้แล้วก็ เดี๋ยวนะปึ๊บ อ่ะมันจะจับได้นิดเดียวครับมันจะโผล่มานิดเดียวนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าสวมเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปประมาณเนี่ย สองเซนนะประมาณนี้นะ แล้วน็อตมันก็จะเข้าไปตรงนี้นะครับดังนั้นเราต้อง ใช้ตัวนี่ ไขควงยาวๆแบบนี้นะครับ ถ้ามันหลุดโฟกัสไปบ้างต้องขออภัยนะครับ อันนี้ทำตอน มืดนะเนี่ยอันนี้ผมต้องเล็งแบบ นี่เอาปากแบนยัดไว้แล้วก็จับอย่างนี้นะครับ นี่จับอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้บอกวิธีการติดตั้งให้ด้วยนะ แล้วเราก็ต้อง เอาตัวเนี้ยสวม เข้าไปก่อน อืมสวมงี้นะครับแล้วก็หมุน หมุนทวนหมุนทวนเข็ม เอ้ยตามเข็มนาฬิกาขอโทษแบบปกติเนาะ อันนี้นะครับขันน็อตเข้าไปปกติเลยหมุนทวน เอ้ยหมุนตามเข็ม อ่ะแน่นแล้วนะครับ นี่ ดังนั้นน็อตมันก็จะโผล่ออกมาประมาณนี้นะ นี่นะครับมันไม่ได้โผล่ออกมาหมดนะนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วตรงนี้นิดนึงนะครับมันจะอ้าเนาะ ก็ ไม่เป็นไรนะครับจริงๆแล้วเราอาจจะต้องตะไบข้างในนะครับเพื่อให้มันไม่อ้าเนาะแต่ผม มองว่า มันมีตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ เดี๋ยวเราก็ใช้ตัวนี้ครับในการครอบมันให้มันแน่นเนาะ นี่อย่างนี้นะครับ ดังนั้น ถ้าถ้ามันเป็นแบบเนี้ย มันเห็นไหมครับ มันก็จะแก้ ปัญหาเมื่อกี้นะครับ อ่ะ ไปต่อเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาทุกท่านเนาะ ไม่โฟกัสขออภัยนะครับ เราใช้น็อตที่เขาแถมมาสี่ตัวครับนี่ครับ หมุนเข้าไป เอาแค่ตึงตึงมือพอนะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกเดี๋ยวมันจะหวานเนาะ เนี่ยครับเราก็เล็งมันแล้วก็บีบไปนิดนึงนะครับแล้วก็หมุน แบบนี้นะครับ ซื้อมาเองประกอบเองสนุกครับ ลองดูเนาะเพราะของแต่งแต่ละอย่างนี่มันก็ บางอย่างมันก็ต้อง ดี ไอ วาย อะนะมันเป็นของเล่นที่บางทีมัน ไม่ได้มาพร้อมกับชุดเขานะครับ แต่เราก็หาจนได้เนาะ มาเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาสวมกับตรงนี้นะครับ นี่ ถ้ามันติดปุ๊บเราก็กดตรงนี้ครับ เอ้ยไม่ใช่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  อันนี้มันเป็นตัวหลอกเนาะ <laughs> มันเป็นอีกแบบหนึ่งเราต้องกดตรงนี้เนาะอ่า อย่างเงี้ยครับ อ่าอย่างนี้นะ อันนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไรเนาะ แต่ถ้ามันเป็นของ บี บี กันมันจะเป็นฟังก์ชันอีกแบบหนึ่งนะผมจำไม่ได้นะครับ อันนี้งานพลาสติกนะพลาสติกพลาสติกพลาสติกอันนี้ก็พลาสติกนะครับ แต่ก็งานดีงานสวยนะครับราคามันคุ้มค่าไงมันไม่ได้แพงเหมือนไอตัวของ บี บี กันเนาะ อ่ะประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ง่ายๆเลยนะครับ อึ๊บ เราก็เอาตัวเนี้ยสวมเข้าไปนะครับ อืมปึ๊บอย่างนี้ แล้วตรงนี้เราก็แค่ให้มันตรงนะครับ ตรงกับรูสลักมันนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้สวมลงไปนะครับ ถ้าสวมเข้าไปแล้วไม่ตรงก็ขยับซ้ายขวาหน่อยนะครับเรียบร้อยนะครับแบบนี้ เราก็มาดูจุดที่เราจะต้องใช้ นี่ตัวล็อก ที่เขาให้มาหรือว่าใช้อันเดิมของเขาก็ได้นะ ตรงนี้นะครับสวมเข้าไป เอาง่ายๆคือกันสลักมันหลุดนะนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะ เออ ถ้าเราไม่มีแรงพอเราก็ต้องใช้ของทุ่นแรงนะ แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เพราะผมว่ามันก็แน่นอยู่แล้วนะ โอเคเรียบร้อยนะครับนี่ แค่นี้นะครับอยู่ละ มา มันต้องมาดูกันหน่อยสวยแค่ไหน นี่ ต้องกดให้มันสั้นลงนิดนึงมันพ้นระยะ นี่แบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับสวยงามแข็งแรงนะครับ แล้วตรงนี้สามารถใส่ นี่ได้นะครับหูสลิง <laughs> ไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรเนาะ กดปุ่มนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ยัดเข้าไปตรงนี้เลย นี่ นี่ครับ สามารถแขวนได้ ทั้งสองฝั่งเลยนะ แล้วดูก่อนว่าอีกฝั่งหนึ่งใส่ได้หรือเปล่านะครับ อึ๊บ กดแล้วก็ดึงขึ้นแล้วอันนี้ได้ไหมอ่าอันนี้ก็ได้เหมือนกัน เนี่ยรุ่นนี้มันโอเคตรงนี้ไงนะครับแล้วแต่ว่าใครจะแขวนตรงไหนเนาะ เออ ประมาณนี้นะ ภูมิใจนำเสนอมากรุ่นนี้ชอบ หาซื้อมานานแล้วนะครับ แต่หาซื้อยาก นี่ครับสวยงามเนาะก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ พอประกอบออกมา นี่ แล้วเราใส่แมกกาซีนอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันครบถ้วนนี่เป็นแบบนี้นะครับ อือหือ ชอบมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบสไตล์นี้ดีไซน์แบบนี้นะครับ ท้ายแบบนี้ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ลองดูนะครับว่า จะสวยถูกใจทุกท่านแล้วก็สามารถสั่งมาได้ไหม เพราะว่ามันไม่แน่ใจอันนี้ pre-order มานะครับ ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะ เกือบเดือนนะ ประมาณสองอาทิตย์นะครับ แต่ได้มาแบบนี้ถูกใจนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ